How about the uh, EP? Nothing controversial with EP1. Nice walk. Yeah. Nice night, night life with my pain again and again. จริงจงแล้ว c a อ s i o p e i a คยับเือ T R M O T R M O ไม่คุ Hi อา About the Queen ครับ Queen is s ส so จ้าชู้อ <laughs> mm ่ะ hmm. วิอันนี้ไม่ได้สปอยจริงจ I love you มาคุณสวัสดีค่ะ Let's go night Where I am go เราไปไหนไปเล่นรถไฟ เหงาไหมคะวันนี้น้องควินเหงาค่ะวันนี้น้องควินเหงาได้ไหมขอจ้างพี่อยู่กีเน่ได้ไหมคนไทยไปเรื่อยสวัสดีค่ะไม่สวัสดีไฮเฮลโลได้อยู่กับวายชาไว้อ่ามิวสิก มิวินสิคตอีรีย์ราสิงคันเทออีทีวันที่สุดมันที่แข็งขอบคุณที่ค่ะมาช่วยสิค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวดีไลฟ์ไปด้วยตอนนี้นั่งอยู่ค่ะไหมรอรถอยู่มาส่งเพื่อนกลับบ้าน ที่หาดใหญ่เพราะว่าเพื่อนอยากไปกินไก่ทอดหาดใหญ่ไปเรื่อยเนาะ EP แรกเลย EP แรกรุนมากสวยจังอันนี้แอบชมหรือแอบชอบอ่าดีดี Hi I'm good Thank you And you I is already nice ดู <laughs> <laughs> ย,ยูด <laughs> wanna join w i video <laughs> <No>? <laughs> <laughs> า <laughs> อามีคนแอบสปอยนะคะคนนี้ชื่อแก้มบุญบอกว่า ep 2ลุ้นกว่านี้อีก เายังตัดไม่เสร็จอ,อ้าวอ, <laughs> อย่าเฉลยเ <laughs> พตัดไม่ทันหม <laughs> ุนจัด <laughs> แต่อโมมามีแปรโมยิเสียอิสยูซีเรอิสอคิเอะบลฟีทิงคิเซลไหมคะกดไหนค่ะพี่กุดไหนบิชิฟอันนี้มีคนหามา Are you doing some GL กดอีกให้มันโชว์ Okay Are you doing some GL What does mean Yes ก็มึงถ่ายจริงอ๋อ right now I have a music story ไม่เคยคิดว่าสรุปเป็นมินิซีรีได้ไหมได้ I have a music story it feel like a mini series yeah that's the name it is a losing control yeah it's a viable a l now นะคะ on YouTube everyone right now everyone you can see นะคะ you can watch right now เลยนี่ค่ะนี่ค่ะ The g e หวานอานัน mini series แต่โ,โมมามี <laughs> นานมากหนึ่งเมษา ep 2, 2> <laughs> นะคะ EP สอง is unavailable on 30AP มันจะมาปั๊อันนี้อยู่ที่อู่อยู่ที่อู่แต่ว่ามันบอกว่าอีก38นาทีไม่ได้บอกว่าจะไม่มาคือเดี๋ยวก็มาป้อเดี๋ยวก็มาขอบเยอะให้ให้ยาชิการวิตี่ให้ใหนที ยี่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 เดี๋ยวว่าอยู่ right n how many EP of Was i Control okay how many three episode เ uh, ก่อน good to see you again guys. Mm -hmm. Hi, from Mexico. Hi. Mm, yep. oh, oh. Oh, oh, come to Brazil. Te amo. Te amo mucho. Te amo mucho. When the next episode. When the next ep uh, episode. เซอร์ไพรส์ I don't know too just kidding I know I know I know 30 30 t y t i r y a few yeah really oh เปล่านะคะไม่มีอะไรเจอคนสวยเมื่อกี้แตวเขารู้หมดว่าเป็นเป็นอ่ะไม่บอกเป็นสาวอ How did you learn Spanish? I learned it some on TikTok. See, see, huh? Spanish. Ah, uh, see. <There. S 3> oh, ไม่ใช่หรอก็ใช่ก็ถูกแล้วมันคล้ายๆภาษาฝรังเศส I'm good. Thank you. How about you guys? Hi สะท้อนแสงเลยไม่กับบึ้งโอ้ยอยากกลับบ้านรถชั้นขอรถหนึ่งคันเอาล I am gonna fly to Thailand just to see a pretty woman having a night walk. Yeah, I I told you Thai woman and Thai girl is so very beautiful. ยันอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านอันนี้ ไปกินหม่าล่ากันมาค่ะทุกคนแล้วตอนนี้จะหลับแล้วอย่า <Yeah. S 1> Thailand Thai girl so very pretty วิววิคอนเฟิร์มอ่ะไคอนเฟิร์มิชิมิเ m i confirm. s t r y Chemistry เพล <uka> งใหม่โอโว่าคยิมนได้เลมันจะมาจริงป้ะอ,อร่อยไหมอร่อยมากค่ะทุกคนร้านนี้แนะนำจำชื่อร้านไม่ได้อะไรนะอ่างเปาร้านอ่างเปานะคะอร่อยมากไม่กินรอบที่สองแล้วค่ะอันนี้พูดจริงไส้เป็ดอร่อยมากคอ,อนเปิ ไส้เป็ดอร่อยมากๆอันนี้กีนแล้วสองกินจนเสื้อเปิดสามารถคอนเฟิร์มได้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้กินแล้วเธอครับสวัสดีครับพี่เมฆค่ะสวัสดีครับคุณแบมเอ้ยคุณซีเฮ้ยเฮ้ยจับลากจับลาเอ้ไจับลาไม่ทันนุ้ยเปล่านะคะเปล่าเลยเอ้ยนี่หาไฟใช้นี่หา สวัดีค่ะฉันจะบอกแท็กซี่อยู่แล้วนะเนอ๊ะใครบอกว่าบอกแท็กซี่ไหมไปเล่าชีวิตอะไรดูดีไหมจะไม่ได้แคนไว้ว่าจะจับดึกขนาดนี้นะ <laughs> What is delicious อ่าม่ามาลมาลทั้งมาลาถังชาบูมา่า มาราธอนชอบูมาราไอเดูโอนแย่ดิ yeah, ดเนหาชื่อเอหาเอ็นหาชื่อสินดีค I love you I love you too อือะไรอะซีมาใช่แล้ววัสดีครับคุณซีสามีซีมาเฮ้ยข <c ười> าไหนจะขวนอยา but it's delicious ไปเฟ็ดไปดักเทรเบอร์ดักเทรเบอร์อยอว่าแล้วไม่ใช้ทำซอสพี่สวัสดีค่ะคุณซีคืนนี้ที่เรานัดกันไว้ลืมหรือยังคะอันนี้นอกบทละครไทย ละครใครทำเคยลองผึ on, right. ่งอยมไหมคะเพื like ่อนหมยเพื่อนหรอหนูไม่เจอว่าผึ่งโยมแปลว่าเพื่อนหมายถึงชื่อร้านใช่ไหมคะผึ่งโยมอย่างอย่างเลยค่ะ Good luck for you, r e x a m ครับ Good luck Yeah, and have a nice day ก็ตำรวจใกล้ฉ mm ันพากับประชาชนกลับบ้าน่อย How many can use a Actually, it's only one. Yes. I have a test tomorrow to the boost. Good luck for your uh, test. And keep it in school hot. You can do it. Okay? But right now you... <laughs> Have a nice day <laughs> you can, you see Namaste Namaste, Namaste. แล้ามาวมายังเพิ่มสามสนาทีเท่าเดิมเนี่ยเาหลอกกระเปะ๋า Can I ask <ม> Do you have another series? Yes, I have is a, another one series. This is a series Y B L ก็เออ,อ series B L yeah I'm not sure ว่าจะ ออนแอร์ <c oughs> วันไหนนะคะอหายไปไหนแล้วล่ะเอกฟอรมาเจน่าแค่ไหนยูอัลเดอร์เฟสทูยูไกส์เฟส 안녕안녕하세요บีมาย안녕ถ้าันไม่มาทำยังไงอ่ะื่าเธอต้องเรียกแ้ย็บแท็กซี่แล้วล่ะได้อเพงมาถึงเกด DQ Watch Losing Control EP1 你好，大家好，大家好。 losing control E P E E P E losing control E P o จะมันยากนะจะมันยากมันหาวมันหามมาหามปะไอซาลา Hi. เห็นโอ oh. ้我不知道。我不知道我不。อ่านคาไม่ใช่อ่านาดูาาหลอกอ่ะื่อเตาไอมอว่ารถจะมาอาีก3าาทีแล้วมันก็หนว่ารอมาหตาาเผ็นป้าเห็นป้า Yeah, yeah, Can you be my girlfriend in 5 seconds? You're yeah, okay. I mean, 3, 2, 1, stand. I mean. Hello baby. Have you, eat Have you already eaten? No. Mm. How about your days? This is everything okay? โอเคไฟซเคแล้ว okay. รถกลับแล้วล่ะไ่ right. Hello San g ู Hello I love you I love you too Can you call me Tila Tila Hello m a t e บอกเอากับเรียกอันไหนจะถ้วนตอนนี้เหรอ What is we happy with? Me, everyone after lunch. Nice to meet you. Nice to meet you. <laughs> <what's we do? laughs> Hi everyone. everyone. Yeah. Yeah, we ป้าเนี่ยนะม,มีอะไรกับพี่ป้าซีสแขบในห้องเรียนอะ่ะบ้าพี่เขาออกจะน่ารักใสๆอ่อะแกบอกแล้วว่าอย่าดูติ๊กต็อกเยอะ <laughs> อะไรนะเห็น <laughs> กับตาเลยเหรอโอเคโอเคจะไม่บอกใครฮัลโหลโฟโมเข้ามาเรื่องนั้นได้ไง เปิดมาที่ประเทศของฉันฉันอยู่ประเทศของคุณแล้วครับัคคิวชีไอดคุณแบมวิรสราชนกันนะไม่เห็นไม่เห็นเสียงคนข้างๆน่ารักจังมาชิบอกฮัลโหลพี่ขน,นามปังเหรอ อยไม่ไอ่ะอ้ยปังใจเยอยู่วแาไม่แก้เป็นอย่างนี้ไงกินยาเหรอบแล้วอย่าดูก็่วยติดต่อไปอย่างนี้แหละแตตยตตเตตเตเยปังใจเย็น ปังออกมาคุยกันก่อนหนึ่งวันอะอันนี้คันนี้คันอเคโอเคไกด์ I'm okay. Okay gonna go alright นะเบ๊ Thank you so much Bye bye See you t o o n เฮ้ยฉันร้องก่อนขอบคุณครับอให้ได้กลับม้านนะมุ้งสวัได้ค ok ่ะทุกคนแล้วเจอกันครับผมเป็นสายลับแล้วตอนนี ok ้ ก็ลองเดามาสิว่าเราอยู่ตรงไหนอ๋อเห็นแล้วบายบายซี o ู n guys thank you so much for today have a nice day in sweet steam thank you so much bye bye good luck for your exam good luck for our taste good luck for our work yes bye bye have a nice day good night อืมสปีกิ้งเลยตทุกคนกำลงังดำสิครับว่าคนไหนคือผมบ๊ายบายจัยเจียมบ๊ายบายบ้าวชูบ๊ายบายสาละมัดมาลา